สวัสดีครับ เอฟ ซี เพื่อนๆแฟนคลับแฟนรายการนะครับ สถานี YouTube นะครับ <coughs> ก็ ขอต้อนรับนะฮะเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่รายการ เล่าเรื่อง การบ้านการเมืองเป็นเรื่องของประชาชนทุกคนนะครับ ก็ <coughs> อยากจะพูดคุยแสดงความคิดความเห็นนะฮะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ คนไทยทุกคนนะฮะ รายการของเราก็ จัดรายการ ที่ บนท้องถนนนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่า ก็ บางครั้งก็ไม่มีเวลาที่จะมาพูดจา คุยกับเพื่อนๆนะฮะในเรื่องของการบ้านการเมืองนะฮะรายการ การเมือง เป็นเรื่องของประชาชนทุกคนนะครับ <coughs> การ สถานการณ์ความเคลื่อนไหว สถานการณ์ทางการเมืองนะฮะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เข้มข้นขึ้นทุกขณะนะฮะ เพราะว่า ก็ หลังจากที่พรรคก้าวไกลนะฮะ จัดตั้งรัฐบาล ไม่ได้นะฮะ จัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเพราะเนื่องจากว่าสสที่ยกมือให้นะฮะ ไม่สามารถที่จะ ได้เสียงข้างมากคือสามร้อยเจ็ดสิบหกที่นั่งขึ้นไปนะฮะ จากครึ่งหนึ่งของสภา หรือรัฐสภา ซึ่งมีเจ็ดร้อยห้าสิบเสียง นะ ก็ก็หมายความว่าก็ พรรค ที่ เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ ไม่ได้เป็นนายกนะฮะ ที่มาจากพรรคกอไก่นะ เพราะว่า ก็เนื่องจากว่าเสียง ไม่ เกินกึ่งหนึ่งฮะได้แค่ สามร้อยยี่สิบสี่เสียงจาก สามร้อย สิบสองเสียงบวกเสียงสวอีก สิบสี่เสียงนะ สิบห้าเสียงนะ ก็ไม่ถึงครึ่งนะฮะก็ทำให้ แกนนำ พรรคกอไก่หรือว่าพรรคก้าวไกลนั้น แล้วก็นายกนั้นก็ ไม่ได้ มาจากพรรคก้าวไกลนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ ก็ หลังจากนั้นก็มาถึง พรรคกอไก่แล้วก็หัวหน้าพรรคก็ประกาศให้ พรรค พอพานนะฮะเพื่อไทย มาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับ แต่ก็ ยังไม่ทราบว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่เสียงจะเกินกึ่งหนึ่งของ รัฐสภา เวลามีการโหวตเลือกนายก ต้องใช้เสียงเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็ เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะฮะ ก็ ยังไม่แน่ใจว่า จะได้เป็นรัฐบาลและว่าเสียงข้างมาก หรือไม่ นะฮะ แต่ว่าสสนั้นมีห้าร้อยคนนะฮะ แต่ว่าเวลาสวโหวตให้ สวโหวตเสร็จก็ ก็หมดหน้าที่สวเพราะสวมีหน้าที่แค่โหวตนายกนะฮะ ว่าจะหมดหน้าที่สวแต่ว่าการประชุมสภานะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของสสห้าร้อยคนที่จะต้องมีเสียงเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงขึ้นไป หรือสองร้อยห้าสิบสองเสียง ขึ้นไปถึงจะเป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรนะ แต่ว่าการ การเลือกหรือว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลหรือการอภิปราย ในเรื่องกฎหมายหรือการออกกฎหมายออกนโยบายนะฮะนโยบายที่รัฐบาลจะออกเป็นกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพรบการเงินพรบ ทุกอย่างที่จะใช้งบประมาณในการบริหารราชการแผ่นดินกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับก็ จะต้องใช้เสียงสวโหวตนะฮะไม่ว่าจะการ ออก พระราชบัญญัติกฎหมายพรกพระราชกำหนด หรือว่าจะต้องใช้เสียงนะฮะไม่ว่าจะเป็นงบประมาณแผ่นดินต่างๆนี้ก็ต้องใช้เสียงข้างมากของสส สองร้อยสองร้อยห้าสิบคนขึ้นไปซึ่งต้องมากเกินกึ่งหนึ่ง ของสสห้าร้อยคนในสภาผู้แทนราษฎรนะ เพราะฉะนั้นก็ การจัดตั้งรัฐบาลนั้นก็จะต้อง อมีเสียง ถ้ามีถ้าจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะฮะไม่ถึงสองร้อยห้าสิบขึ้นไปนะฮะ เวลาออกกฎหมายเวลาจะทำอะไรมันก็ไม่ผ่านสภานะฮะ มันก็จะตกมันก็จะบริหารงานไม่ได้นะฮะฝ่ายนิติบัญญัตินะฮะฝ่ายบริหารก็จะอยู่ไม่ได้นะฮะ แล้วก็เวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลก็ พอเสียงแพ้แล้วก็ ก็ต้องอ่า นายกก็จะ ตกเก้าอี้ไปโดยปริยายนะฮะเพื่อนๆนะฮะนี่ก็คือ อ่า สถานการณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็ ล่าสุดนั้นหลังจากที่แปดพรรคร่วมสามร้อยสิบสองเสียงของ แกนนำ รัฐบาลกัดจัดตั้งรัฐบาลก็คือก้าวไกลนั้นไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับก็ มาเป็นพรรคลำดับสองคือพรรค เพื่อไทยนะฮะจัดตั้งรัฐบาลนะฮะ ก็ปรากฏว่า เพื่อไทยก็ ดำเนินการจัดตั้งนะฮะเรียก พรรค ที่อยู่ในซีกรัฐบาลเดิมหรือว่าขั้วรัฐบาลเดิมขั้วรัฐบาลที่มาจาก การสืบทอดอำนาจที่มาจาก พรรคที่มาจากคสชนะฮะ ที่แปลมาเป็นพรรครทชสชชนะฮะแล้วก็พปชรนะฮะแล้วก็มีหลากหลายพรรคนะฮะ แล้วก็พรรค พสำเภานะฮะพจทนะฮะ ปรากฏว่า ก็เรียก แกนนำพรรคต่างๆและหัวหน้าพรรคต่างๆมาร่วมแถลงข่าวที่ พรรคเพื่อไทยนะฮะปรากฏว่า ก็มีการก็มีกลุ่ม หลังจากที่มีการเรียกมาแถลงข่าวแล้วก็เรียกมาหารือ หรือเรียกมาสอบถามเรื่องเงื่อนไขนะฮะ พรรคเพื่อไทยก็เรียกมานะครับ เรียกมาสอบถามมา หาสาเหตุว่าทำไมถึง ตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วก็เงื่อนไขว่าจะเข้าร่วมรัฐบาล ก็ปรากฏว่า พรรคต่างๆนะฮะที่มาแถลงข่าวที่พรรคเพื่อไทยหลังจากที่แปดพรรคร่วม จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้นะฮะ ตั้งแต่มีก้าวไกลประชาชาติ พรรค ไทยสร้างไทย เสรีรวมไทย พรรคเป็นธรรม พรรคเพื่อไทย พรรค เพื่อไทยนะฮะ พลังสังคมใหม่ต่างๆนะฮะแปดพรรคนะฮะ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะก็ ก็ล้มเหลวไปนะฮะจัดไม่ได้ทีนี้พอพอถึงพรรคเพื่อไทยจัดบ้างนะฮะ ก็เรียก ปรากฏว่า เรียกพรรคหลายๆพรรคมา สอบถามนะหรือมาเรียกข้ามข้ามขั้วมา เพื่อมาหาเพื่อไทยนะฮะแอดมินไม่ได้บอกว่าเพื่อไทยข้ามขั้วไปหาฝั่งฝั่งรัฐบาลเดิมนะฮะแต่แอดมินมองว่า ขั้วของเพื่อไทยหรือว่า ฝ่ายค้านเก่าฝ่ายค้านสี่ปีที่ผ่านมา เป็นการเรียก ขั้วรัฐบาลเก่าหรือขั้วรัฐบาลลุงสองลุงนะฮะฝั่งนู้น ร่วมรัฐบาลลุงหนูนะฮะลุงหนูบุรีรัมย์นะฮะ เรียกให้ข้ามมาอยู่ฝั่งฝ่ายค้านนะฮะหรือว่าฝั่งที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝั่งประชาธิปไตยนะฮะ เพื่อเอามือมายกให้ นะฮะ จะยก เพราะว่ามันมันเลือก ไม่ได้นะฮะจะยกสองขาก็ไม่ได้ยกสองมือก็ไม่พอ ยกสองมือสองขายกหัวด้วยมันก็ไม่พอฮะเสียงมันไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ของอ่า สภาผู้แทนราษฎรหรือสสห้าร้อยคนและก็ เสียงมันก็ยังไม่เวลาโหวตเลือกนายกก็จะไม่เกินไม่ไม่ถึง ครึ่งหนึ่งของเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงนะฮะ ซึ่งจะต้องได้ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกเสียงนะฮะ เพราะฉะนั้นในเวลาเพื่อไทยนะครับ จัดตั้งรัฐบาลก็ ก็พยายามที่จะจัดตั้งนะครับแต่ว่าการจัดตั้งรัฐบาลนั้นจะเสร็จ จะ ได้หรือไม่ก็อยู่ที่ ว่าเพื่อไทยจะ ไปเรียก ไป กวักมือเรียก พยักหน้าเรียกหรือว่าโทรตามโทรเรียก ให้ข้าม จากขั้วรัฐบาลเดิมนั้นให้พรรคไหนข้ามขั้วมาอยู่ฝั่งเพื่อไทยเพราะตอนนี้เพื่อไทยเป็นแกนนำนะ ไม่ใช่เพื่อไทยข้ามไปนะฮะ คือฝั่งนู้นจะต้องข้ามมาคือฝั่งขั้วรัฐบาลเดิม รัฐบาลลุงหนูนะฮะหรือรัฐบาลสองลุงนะฮะเพราะฉะนั้น แอดมินมองว่า พรรคเพื่อไทยนั้นมีจุดยืนนะฮะแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ ถูกเรียกมานะฮะแต่ปรากฏว่าเมื่อเรียกพรรค พลังพปชรซึ่งเป็นพรรคสุดท้ายที่เรียกมาก็ปรากฏว่ากลุ่มทะลุวังนะฮะ หรือว่ากลุ่ม มวลชนที่สนับสนุนพรรคกอไก่นะฮะ ก็มาแสดงสัญลักษณ์ ชุมนุมถือป้ายไม่เห็นด้วย กับการที่พรรค พอพานหรือว่าพรรคเพื่อไทยนั้น เรียก พรรค ขั้วรัฐบาลเก่า ขั้วรัฐบาลเดิมนะฮะ มาร่วมด้วย ก็ทำให้เกิดจราจรโกลาหลนิดๆหน่อยๆนะฮะก็แอดมินมองว่าเป็นสีสันทางการเมือง ไม่ได้อ่าไม่ได้เสียหายอะไรมากมายต่อพรรคเพื่อไทยนะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นต้องต้องใจกว้างกับ มวลชน การแสดงความคิดความเห็นหรือว่า เป็นสีสันในระบอบประชาธิปไตยนะฮะ เพราะว่าประชาธิปไตยนั้นจะต้องแสดงแสดงออกได้ทั้งเชิงสัญลักษณ์ และเขาก็ไม่ได้พกปืนพกมีดมาไล่ยิงใครมาฆ่าใครหรือก่อคดีอาชญากรรม หรือก่อคดีสะเทือนขวัญ ปล้นฆ่าชิงปล้นฮะแต่มันถือเป็นการแสดงเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะฮะ ต่อการออกมาต่อต้าน หรือออกมา แสดง เชิงสัญลักษณ์หรือว่า แสดงความไม่เห็นด้วยแล้วก็ทั้งใช้ทั้งวาจานะฮะอาจจะพูดจา บางครั้งก็พูดจา ไม่ค่อยจะมีมารยาทหรือว่าไม่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ใช้อารมณ์รุนแรงนะฮะก็ก็แอดมินก็มองว่าก็อย่าไป ถือสาหาความเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นนะฮะเพราะเราประเทศเรามันเป็นประเทศประชาธิปไตยฮะถ้าไปถ้าเมืองจีนมันทำไม่ได้เมืองปีเมืองจีนเขาก็จับเข้าคุก หรือว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็จับเข้าคุกพม่าเขาจับเข้าคุกนะลาวนะเวียดนาม นะ ประเทศต่างๆนะ หากไป แสดงเชิงเชิงสัญลักษณ์ไม่เห็นด้วยนะฮะหรือว่าไปต่อต้านเนี่ยไม่ได้นะฮะจีนแผ่นดินใหญ่นะฮะ แต่ว่าเราปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยแบบเกาหลีใต้นะฮะแบบไต้หวันนะฮะ มันก็ต้องมีความขัดแย้งบ้างต้องเป็นสีสันในระบอบประชาธิปไตยไม่ถือว่าเป็นการก่อการร้ายอะไรนะฮะ น้องๆเขาก็ไม่ได้ไป ปิดสีแยกไฟแดงให้ทำให้คนเดือดร้อนฮะยึดสีแยกไฟแดงทำให้คนเดือดร้อนหรือไป ยึดสถานที่ราชการต่างๆเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะฮะซึ่งมีการยึด สนามบินยึดกระทรวงการคลัง ยึดกระทรวงมหาดไทยยึดศูนย์ราชการ ยึดถนนแจ้งวัฒนะศูนย์ราชการ หรือว่ายึดสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองนะน้องๆเขาก็ไม่ได้ โหดร้ายหรือว่าใช้กองกำลังติดอาวุธหรืออะไร ที่ประทุษร้ายต่อทรัพย์ หรือไป ทำร้ายใครนะฮะเขาก็อาจจะมีบ้างนะฮะสัญลักษณ์ มีปลา เทเลือด เทสีเทเลือดหมู เทสิ่งปฏิกูลว่าจะเป็น สีหรือว่า แอลกอฮอล์หรือว่าเป็น ประทัดอะไรต่างๆก็ก็ไม่ถือว่าเป็นการแสดงออกที่ทำให้ใครบาดเจ็บล้มตายนะฮะ หรือว่าพิกลพิการนะฮะก็ ก็พรรคเพื่อไทยก็ต้อง เป็นพรรคประชาธิปไตยนะฮะก็ก็ต้อง เข้าใจ การเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในการร่วมการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ที่เรียก ขั้วรัฐบาลเดิมมาร่วมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกพรรคภูมิใจไทยมาหรือเรียกพรรค พลังประชารัฐหรือว่ารวมไทยสร้างชาติมาก็ก็ก็ถือเป็นสีสันทางการเมือง เพราะว่า เราปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชน ปกครองตนเอง เป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนฮะความวุ่นวาย หากเจ้าหน้าที่ไม่ไปปราบปรามไม่ไม่ไปล้อมปราบนะฮะ อย่างรุนแรงหรือไปใช้อาวุธสงครามนะฮะ การล้อมปราบเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะฮะที่มีการล้อมปราบที่สี่แยกราชประสงค์ทั้งๆที่กลุ่มคนเสื้อแดงนั้นแค่ยึด สี่แยกไฟแดงนะยึดเสายึดเสาไฟฟ้ายึด เสาไฟแดงนะไม่ได้ไปยึดสถานที่ราชการต่างๆแต่ก็ยัง แค่ยึดยึดถนนสาธารณะหรือว่าสี่แยกไฟแดงนะฮะสี่แยกราชประสงค์หรือสี่แยกคอกวัวหรือต่างๆสี่แยกผ่านฟ้านะฮะ ก็เป็นการยึดแค่สี่แยกไฟแดงนะถนนสาธารณะนะเขาไม่ได้ไปยึดสถานการณ์ ก็ยังถูกรัฐบาล ในห่วงนั้นปราบปรามนะ บาดเจ็บล้มตายตายไปร้อยศพนะฮะร่วมร้อยศพแล้วก็บาดเจ็บ สองพัน นะฮะกลุ่มคนเสื้อแดงในขณะนั้นนะฮะ นั่นก็ถือว่าผิดพลาดล้มเหลวในการพูดคุยเจรจานะฮะ ของการเป็นรัฐบาลนะฮะแต่ว่า น้องๆที่มาชุมนุมที่พรรคเพื่อไทยนะฮะที่มาแสดงออกว่ากลุ่มทะลุวังอาจจะมาไม่เยอะนะฮะ ราวๆสิบคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะก็ไม่น่าจะเกินสิบคน ก็ถือว่าเป็นการแสดงออก ที่เป็นสีสันทางการเมืองทางการปกครองนะฮะ เพราะทุกคนนั้นย่อมจะแสดงความคิดเห็น ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์พรรคไหนนะฮะก็ไม่อยากจะให้พรรคเพื่อไทยนะฮะไปแจ้งความดำเนินคดีน้องๆเขานะฮะหรือไปเอาผิดนะฮะ ถือโทษโกรธเคืองหรือไป ถือสาหาความน้องๆเขาแล้วก็อย่าไปใช้กฎหมายนะฮะ ปิดปากหรือ กฎหมายข่มขู่หรือว่าใช้เจ้าหน้าที่ข่มขู่นะฮะ ก็พูดจาปราศัยแล้วก็ชี้แจงไปอธิบายไปเหตุผลนะฮะ แล้วก็ล่าสุดก็ เป็นวันที่ หกที่เจ็ด ก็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 มีการเรียก พรรคภูมิใจไทยนะฮะพจพนะฮะพรรคภูมิใจไทยกับพรรค เพื่อไทยมา แถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะฮะโดยไม่มีพรรคก้าวไกลนะฮะ ก็ปรากฏว่าก็มีความวุ่นวายหลังจากการ หลังจากการแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลสองร้อยสิบสองเสียงสองพรรคพรรคหนึ่งมีเจ็ดสิบเอ็ดเสียงภูมิใจไทยนะฮะ อีกพรรคหนึ่งก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงจากเพื่อไทยนะฮะ ถ้าจะมองแล้วพรรคนี้ก็เคยอยู่ร่วมกันในพรรคไทยรักไทยนะฮะ คุณอนุทินชาญวีรกุลก็เคย อยู่พรรคไทยรักไทยมาก่อนนะฮะในช่วงที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ช่วงที่พรรคไทยรักไทยถูกยุบแล้วเปลี่ยนมาเป็นพรรค พลังประชาชนนั้นคุณทักษิณกลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ คุณอนุทินชาญวีรกุลก็ได้ไปถือกระเป๋าให้นะฮะและไปเดินเคียงข้างคุณทักษิณในสมัยนั้นนะฮะก็ ก็ถือว่ายังเคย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 อยู่ร่วมกันมาแต่ว่าเนื่องจากว่าการยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และการใช้องค์กรอิสระและตุลาการภิวัตน์และการใช้กระบวนการยุติธรรมหรือทางกฎหมาย ที่อาจจะมองว่ามีสองมาตรฐานนะฮะที่สื่อมวลชนตั้งฉายาให้ก็ มีการดำเนินคดีฝ่ายที่อยู่พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยตามลำดับและยุบพรรคมาตามลำดับและยึดอำนาจมาตามลำดับตั้งแต่พรรค ไทยรักไทยมาถึงเพื่อไทยพลังประชาชนฮะก็มีการใช้กฎหมายกฎหมาย ในการเล่นงานนะฮะสมาชิกติดคุกไปหลายคนในหลายคดีนะฮะจนหลายคนต้องหนีเอาตัวรอดนะฮะ พรรคภูมิใจไทยนี่ก็ เคยยกมือให้ท่านสมัครสุนทรเวช และก็ยกมือให้ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกนะฮะนายกสมัครนายกสมชายนะฮะ แต่ว่าก็เนื่องจากเหตุผลทางการเมืองที่อีกฝ่ายหนึ่งนะ ก็ต้องเข้าใจว่าทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดนะฮะไม่ก็ไม่มีใครอยากจะติดคุกนะฮะเพราะอยู่อีกฝ่ายหนึ่งมองแล้วว่าติดคุกก็เลยต้องย้ายขั้วย้ายข้างไปอยู่อีกพรรคหนึ่งเพื่อจะไม่ให้ตัวเองติดคุกนะฮะ แต่ตอนนี้ <laughs> ไอ้กลุ่มวังน้ำยมของท่านไอ้ สมศักดิ์เทพสุทินสุโขทัยนะฮะก็บอกว่าฟ้าเปิดแล้ว เลยย้ายพรรคมาอยู่เพื่อไทยอีกนะ <laughs> ก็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 เป็นเป็นวาทกรรมของ คุณสมศักดิ์เทพสุทินฮะก็เลยย้ายข้างมาอยู่ที่พรรคเดิมที่เคยสังกัดอยู่ พลังไทยรักไทยพลังประชาชนแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเพื่อไทยนะฮะตามลำดับคุณสุริยะนะฮะ เอ่ยนามไม่คงไม่ไม่ได้ไปหมิ่นประมาทอะไรนะฮะก็ย้ายมานะฮะก็ ก็หลายคนก็เคยอยู่ในที่ที่หลบลี้หนีภัยไปอยู่ที่พลังประชาชนหรือรวมไทยสร้างชาติก็ก็หนีไปด้วยความจำเป็นแต่หาก พรรคเพื่อไทยไม่ถูกยึดอำนาจ แล้วก็พลังประชาชน ไม่ถูกยึดอำนาจหรือว่าเพื่อไทยไทยรักไทยไม่ถูกยึดอำนาจก็ก็คงจะไม่มีใครไปตอนนี้ก็คงจะต้องอยู่กับไทยรักไทยมาแต่ว่าเนื่องจากเหตุผลทางการเมืองที่ทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดเพราะว่าภัยเมื่อถึงตัวก็ต้องย้ายหนีกันหมด ก็ทำให้พรรคไทยเพื่อไทย สมาชิกพรรคเก่าๆที่ย้ายไป อยู่พรรค ฝ่ายฝั่งลุงก็เยอะนะฮะเพราะฉะนั้น การที่ แอดมินมองว่าการที่พรรค เพื่อไทยแล้วก็ ภูมิใจไทยมารวมกันอีกครั้งก็ถือว่าได้กลับบ้านเก่านะฮะซึ่งพลัดพรากจากเหมือนกับ สงครามกลางเมืองของไอ้กวนอูนะฮะกับเล่าปี่เตียวหุยต้องแยกทางกันนะฮะเพราะโจโฉเข้า เพราะแพ้แพ้สงครามต่อกองทัพโจโฉ แล้วก็ ต้องพลัดพราก หนีจากกันไปฮะต้องต้อง ละหกละเหินเล่ร่อนเหมือนกับ <laughs> แม่ทัพกวนอู <laughs> ที่ที่หนีไปพึ่งพา โจโฉส่วนส่วนกวนอูเตียวหุย กวนอูไปพึ่งพาโจโฉนะฮะกองทัพแตกจากจากที่เคย อยู่เมืองซีจิ๋วนะฮะ สุดท้ายก็ กวนอูไปอยู่กับโจโฉเล่าปีไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวนะฮะ แล้วก็เตียวหุยก็หนีไปตั้งกองทัพอยู่ในป่าในเขาจูล่งก็ไปอยู่ในป่าในเขานะฮะ กองทัพแตกกระสานซ่านเซนนะฮะแล้วก็มารวมตัวกันที่ที่เมืองซินเอียมารวมตัวกันอยู่ที่แคว้นไอ้เกงจิ๋วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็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 เหมือนได้ได้กลับมารวมกันตัวกันอีกซึ่งซึ่งก็เหมือนกับการที่ต้องถ้าถ้าไม่ย้ายข้างย้ายขั้วก็อาจจะติดคุกเหมือนหลายหลายคนนะฮะแต่พอใครย้ายข้างย้ายขั้วไปแล้วก็ไม่ติดคุกแล้วก็ เจริญในหน้าที่การงานทางการเมืองก็มีหลายคนนะฮะ จนท้ายที่สุดเนี่ย ถูกเล่นงานทางกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายต้องต้องหนีกระแสแต่กระสานซ่านเซ็นหนีกันไปหมดนะฮะจากพรรคไทยรักไทยที่เคยยิ่งใหญ่ได้สิบเก้าล้านเสียงแล้วก็สสได้สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ส่วนมาถึงปีมาถึงเลือกตั้งอีกรอบก็ได้สิบหกล้านเสียงลดลงไปเรื่อยๆนะฮะจนมาถึง เพื่อไทยอีกก็ลดลงไปอีกนะฮะแต่ว่า ทุกคนที่ลดลงไปเพราะว่ามันก็แตกพรรคไปเป็นภูมิภูมิใจไทยมั่งพรรคมัชฌิมามั่งไปหลายพรรคนะฮะ วงแตกนะฮะ แต่ว่า มา เพื่อไทยมาจัดตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทยนั้นนะฮะก็ก็ก็จะเห็นได้ชัดว่า มี พรรคกอไก่หรือว่าพรรคก้าวไกลพรรคส้มเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้วนะฮะได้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 เจ็ดสิบกว่าเสียงนะฮะแต่มาปีนี้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงนะฮะ ก็ยัง คาดหมายนะฮะก็ก็ได้มากกว่าเพื่อไทยแค่สิบเสียงนะฮะ ไทยเพื่อไทยก็ได้สิบล้านเสียงนะฮะ สิบล้านเก้าแสนเสียงกว่าๆนะฮะ ส่วนก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่งแล้วก็มีสิบสี่ล้านเสียง เคยสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยเคยเท่ากับพรรค พรรคไทยรักไทยในอดีตในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะฮะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี่ก้าวไกลได้อ่าเพื่อไทยรักไทยได้ ไทยรักไทยได้ สิบสี่ล้านเสียง แต่พอมาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเพื่อไทยไทยรักไทยได้ อ่าสิบเก้าล้านเสียงจากนะฮะ แล้วก็มาลดลงอีกเป็นสิบหกล้านเสียงนะฮะแล้วก็ แต่ว่า สถานการณ์ทางการเมืองก็ทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแอดมินเล่าที่ผ่านมานะฮะทุกคนก็หนี หนีเอาตัวรอดจาก ที่ถูกเล่นงานจากตุลาการพิวัตรนะฮะ กกตวาสนาเพิ่มลาภนะฮะ พลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภก็กกตชุดนั้นก็ติดคุก ห้ามประกันตัวนะฮะก็มีนัยสำคัญทางการเมืองมีวาระซ่อนซ่อนเร้นทางการเมืองของกระบวนการองค์กรอิสระนะฮะ ที่ถูกเล่นงานทุกคนก็ ต่างหนีกระจัดกระจายกันไปออกจากพรรคไทยรักไทยเอาตัวรอดนะฮะ <laughs> หรือว่าจะเป็น พรรคที่เคยมาร่วมหลายๆพรรคพรรคที่ยุบมาร่วม ไม่ว่าจะเป็นพรรค ชาติพัฒนานะฮะ ชื่อเก่านะฮะหรือพรรคชาติไทยก็ถูกยุบ ไปพร้อมกับพรรคพลังประชาชน ถูกยุบไปพร้อมกันนะฮะ จนมาเปลี่ยนเป็นชื่อพรรคชาติไทยพัฒนานะฮะ ก็ลดลงเป็นพรรคระดับจังหวัด และพรรคระดับภูมิภาคนะแต่ว่า พอมาถึงการจัดตั้งรัฐบาลนะครับสองพันห้าร้อยสิบหก วันที่เจ็ดสิงหา พรรคเพื่อไทยกับ ภูมิใจไทยนะฮะ ที่เคยอยู่ร่วมกันในพลังประชาชนจนมาเป็นเพื่อไทยในอดีตก็มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่าก็ มีน้องๆเยาวชนฮะ มา แสดงออกทางสัญลักษณ์นะฮะก็ไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะของภูมิใจไทยกับ เพื่อไทยก็เพื่อไทยก็ต้องใจกว้างนะฮะอย่าไปถือสาความเด็กๆหรือจะไปเดินอย่าไปเดินคดีนะฮะเพราะว่าเราไม่ใช่ประเทศคอมมิวนิสต์ ที่ปิดกั้นเสรีภาพ ปิดกั้นสิทธิมนุษยชนนะมนุษยชนสามารถมีความคิด มีความเห็นแสดงออกได้นะฮะอย่าไปมองว่าเป็นศัตรูหรือเป็นฆาตกรฆ่าฆ่าคนตายไม่ใช่นะฮะมันเป็นสีสันในระบอบประชาธิปไตย ที่การปกครองนั้นจะต้องอ่ามีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยพอใจไม่พอใจนะฮะเราไม่ใช่เกาหลีเหนือหรือจีนแผ่นดินใหญ่นะฮะที่จีนแดงนั่นเดินขบวนที่จตุรัสเทียนนั้นเหมือนกับฆ่าทิ้งยิงทิ้งนะฮะหรือจะไปเดินขบวนเกาหลีเหนือก็ฆ่าทิ้งยิงทิ้งนะฮะแต่เรา วิวัฒนาการประชาธิปไตยมันมันก็จะวิวัฒนาการไปเรื่อยๆเหมือนกับประเทศตะวันตกเขา นะฮะเพราะว่าเราเคยอยู่ การการเมืองของเราก็ต้อง ค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยประชาชนก็จะ มีความเห็นที่แตกต่างก็ก็จะมีความสงบเองแล้วก็รู้กติกาสังคมกติกาส่วนรวม นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ก็อยากเรียกร้องไปถึงพรรคเพื่อไทยนะฮะ อย่าไปดำเนินคดีน้องๆหรือว่าไปจับคุกเข้าคุกเข้าตารางฮะถือว่าเป็นสีสันทางการเมืองเท่านั้นเองนะฮะ เขาไม่ได้มีปืนมีรถถังหรือมีระเบิดมาปานะฮะก็ อย่าไปเจ้าหน้าที่ก็อย่าไปยิงแก๊สน้ำตาใส่อย่าไปยิงกระสุนยางใส่นะฮะกระสุนยางมันทำให้ตาบอดได้นะฮะแก๊สน้ำตาก็ทำให้ตาบอดได้นะฮะเพราะฉะนั้น แอดมินก็ฝากไว้เรื่องนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆฮะ มีโอกาสจะได้มาคุยให้ความรู้เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยให้ความรู้กับเพื่อนๆนะฮะ ในเรื่องของสังคมประชาธิปไตยของเรานะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ